สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เอ็มลุยเลยนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่สนามอบจ.จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เป็นทีม เหย้า ของสระบุรี ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านพบกับม.ปทุมนะครับ ถ้ามี คลิปนี้อาจจะลงหลังผลการแข่งขันนะครับ ก็ มีอะไรก็ติดตามชมเอานะครับ ก่อนจะไปเข้าสนามนี่ต้องไปหาอะไรกินก่อนนะครับเนี่ย ซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วตรงไหน คนก็เริ่มมากันแล้วนะครับ เตะประมาณ 15:30 น.ครับ ซื้อตั๋วแป๊บนึง สวัสดีครับ
หนึ่งใบ100 บาท แบงค์พันทอนด้วย
แบงค์ร้อย
เอาเลย
อันนี้ก็ตั๋วเจ้าบ้านนะครับ ตั๋วเจ้าบ้าน สวัสดีครับ สมาชิกก็เริ่มมากันแล้วนะ ช่องนี้ถ่ายแบบเฉพาะความจริงไงแมตช์ไหนชนะก็เอาลง แมตช์ไหนไม่เป็นดังใจก็ไม่ลง แมตช์นี้ลงแต่ความจริงไง
แมตช์ไหน ได้ถ่ายแล้วอันนี้พี่น้องสิงห์ ถ่ายไปเลยพี่น้องสิงห์มาช่วยเชียร์
อ๋อ
สิงห์บุรีนะ
ครับ
แต่พรุ่งนี้วันนี้มานี่ก่อน
สิงห์แต่พรุ่งนี้
ไม่ตรงกันโอเค ถ้าแข่งตรงนั้นก็ขออภัยเพราะว่า สิงห์บุรีมันไม่มีใครผมคนเดียวเลย
ไม่ต้องไกลเลย
ผมคนเดียวเลยครับคนเดียวเลย บางแมตช์ก็
ตอนนี้ต้องทำมาหากินแล้วหาอาชีพเสริม
เอาอย่างน้อยมันก็ได้สักนิดหน่อยก็ดี ไปแซ่บ
ครับผมครับโอ้โหอาหารเพียบ
ผมมาถึงไหนถึงการไหนเต็ม
อาหารตั้งแต่เที่ยงแล้ว
โอ้โห
เอาลอง
มีปลาดุกมี ลาบมีก้อย
ลาบเหนือ
งามเหนือ
ไม่ต้องถามว่าบอลมันไม่มันนะแต่กองเชียร์มันแน่นอน เสียพลังงานมากไปเชียร์ทีมชาติ
ตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ
หลายอย่าง
7 หรือ 8นู่นแหละ
หรอ
มันไม่ห่างกันหรอก
ชนะหนึ่งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับอันนี้แมตช์ที่4ครับเจอมอปทุม เดี๋ยวแข่งเวลา 15:30 น.เดี๋ยวค่อยขึ้นหาดจันทร์ครับ
ค่อยบดแล้ว
ตอนนี้ก็ เวลา 15 นาฬิกา เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยขึ้นหาดจันทร์แล้วก็คอยชมบรรยากาศ ด้านบนนะครับ ตอนเริ่มเกม ใกล้แล้วครับใกล้ได้เวลาแล้วเดี๋ยว ขึ้นหาดจันทร์รอดีกว่า ครับ ครับ โอ้ย
ล่มๆหน่อย
อันนี้ก็จำไม้จำมือก็ เคลียร์นะครับ วันนี้กองเชียร์เจ้าบ้านเยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็เป็นช่วง บ่ายสามแก่ๆครับ ไม่ได้อยู่นะครับแต่ถ้าว่าจะเป็นตอน 18 นาฬิกาคนก็น่าจะเยอะกว่านี้ครับ คนเลิกงาน อันนี้โรงเรียนม.ปทุมก็ สีขาวครับ แต่เจ้าบ้านก็สีแดงนะครับ เริ่มจะเคลียร์บอลแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะลงหลังจากผลการแข่งขันออกเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะไม่ลงก่อนนะครับ เราจะเริ่มเคลียร์บอลแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายตอนเคลียร์บอลก็ไม่ได้ถ่ายแล้วครับเดี๋ยวก็ถ่าย รายงานผลสกอร์ต่อไปนะครับ โอเคเคลียร์บอลเรียบร้อยครับเดี๋ยวต่อไปก็จะบอกผลสกอร์ต่อไปนะครับ แล้วก็จะรายงานต่อไปว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ1 นาทีใกล้จะทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ครึ่งของครึ่งแรก สกอร์ยัง 0-0 อยู่ เสียงกองเชียร์ก็ ยังแข็งแรงอยู่ รอดูก่อนว่าจะทดเวลาเท่าไหร่ ไม่ฟาวอีก
เฮ้ย เอาอยู่โอ้โห เชียวมาเอาอยู่
ขึ้น เปิดอีกลูก ได้อยู่
นั่นละดีมาก จ่ายบอล เย้
โอ้จะรีบเป่าไปไหนวะ
จบแล้วครับครึ่งแรก สระบุรีเสมอกับ ม.ปทุม
ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาดูต่อข้างหลัง เริ่มข้างหลังแล้วนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดีมาก
ฟาว
รอซับ ยิงเลยแล้วก็รอซับให้มันแรงๆหน่อยเนาะเดี๋ยวก็จ่อไป
ร้อนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้วเนี่ย ขึ้นดิ
เลย ไป
ไปแล้วไปแล้ว
เข้า
โอ้ย
แต่ไม่หยุดบอลให้เขาอ่ะ
ไอ้บอล
เจ็บแล้วเจ็บแล้วกับการ
ว้าวดิ จาน
ปะทะกันอย่างเงี้ยก็เจ็บ
โอ้ยจังหวะฟาวแม่งไม่เป่า
โอ้จังหวะเนี้ยเสียวเลยจังหวะกระแทกกันหักไงก็หัก
จับเลยจับเลย
ขอบคุณทางด้านของบริษัท SCG ขอบคุณบริษัท
โอ้ยเฉียดไป5 แต้ม
โอ้2175
ขอบคุณ
เฉียดไป5 แต้ม
ขอบคุณท่านของบริษัทเคมีแมนขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณกองเชียร์แฟนคลับ ยูไนเต็ดนะครับ
แจกของรางวัลนะครับแจกของรางวัล ตอน จบเกม
นะครับก็สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับในวันที่
โอ้ย มันนั่งข้างกันหรือเปล่า
สวีเต็ดนะครับจะไปเยือน สโมสร FC ส่วนที่22สนามนี้นะครับนะ จะเป็นฟุตบอล
นั่งข้างกันหรือเปล่า75 76เนี่ย ใกล้กันเลย
ปทุมครับพบกับสระบุรียูไนเต็ดนะครับนะในเวลา3 โมง
เลยมาหน่อยเนี่ย80
ไทยครับ
รอของรางวัลกัน
เลยมาหน่อย80
ครับในวันอาทิตย์ 25นะครับ
ครับ
อ่างทอง
โอ้ได้จริงเหรอ
ได้แล้ว ขอบคุณครับ เฮ้ยไม่ได้ตลอด ได้แล้ว โอ้ ได้ของรางวัลอีกแล้วครับ โอ้
เร็ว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  เร็ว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 ข้ามมาข้ามมาเปิด
สองแมตช์ได้สองของรางวัลเลยครับ
สัญญาครับสัญญาเดี๋ยวเราพวกเราจะติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนนะครับเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ ขอเพลงมาเหมือนเดิม ลาลาบุรี
ด้วยศักดิ์ศรี พวกเราพร้อมเพ เพื่อ พี่น้อง มารวมกัน มาสร้างตำนาน วงการฟุตบอลไทย ด้วยศักดิ์ศรี พวกเราพร้อม เพื่อ ลา เรา
วันนี้ก็จะมาสรุปผลนะครับ ที่สระบุรี ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับม.ปทุมนะครับ ก็ ผลสกอร์ก็อาจจะรับรู้กันแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะลง ช้าไปสักหน่อยหลังจาก ผลการแข่งขันออกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอ ฝากติดตามช่อง เอ็มลุยเลยนะครับ ว่าสระบุรียูไนเต็ดจะไปพบกับทีมไหนแมตช์หน้าก็ขอ ฝากติดตามด้วยครับ ก็ขอฝากช่อง เอ็มลุยเลยนะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ